ครอบครัวนำอัฐิแบงค์เลสเตอร์ ฝังใต้ต้นจำปาในป่าช้าตามความเชื่อจังหวัดอุดรธานี ด้านพ่อได้กลิ่นธูปยายได้กลิ่นน้ำหอมตลอดทาง จากกรณีแบงค์เลสเตอร์ หรือนายธนาคารคันธีอายุ 27 ปีดื่มเหล้าจนช็อกเสียชีวิตแล้วนำศพฌาปนกิจที่วัดอยู่ดีบำรุงธรรมเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร เมื่อช่วงบ่ายวันที่ 30 ธันวาคม 2567 จากนั้นนายประเสริฐคันธีอายุ 58 ปีนางพรทิพย์สังฤทธิ์อายุ 80 ปี และนายพันเทพสังฤทธิ์อายุ 36 ปีพ่อยาย และน้าชายน้องแบงค์นำอัฐิเถ้าน้องแบงค์เดินทางกลับของพ่อน้องแบงค์ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี เพื่อประกอบพิธีทำบุญให้น้องแบงค์ตามประเพณี ต่อมาเมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันนี้ 1 มกราคม 2568 ผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ 13 บ้านผักบุ้งตำบลกลางใหญ่ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีพบเป็นบ้านปูนชั้นเดียว2ห้องนอนที่ปลูกสร้างไปแล้ว ประมาณ 50% ผนังบ้านบางส่วนยังไม่ได้ก่อ และยังไม่ได้ฉาบปูนหลังจากช่วงเช้านายประเสริฐคันธีอายุ 58 ปีนางพรทิพย์สังฤทธิ์อายุ 80 ปี และนายพันเทพสังฤทธิ์อายุ 36 ปี พ่อยายและน้าชายน้องแบงค์รวมทั้งญาติพี่น้องพ่อน้องแบงค์และชาวบ้านนำอัฐิเข้าไปทำบุญร่วมกับชาวบ้านที่พากันไปใส่บาตรทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ตามประเพณีของชาวบ้านผักบุ้งที่จะทำวันขึ้นปีใหม่ทุกปีที่ป่าช้าท้ายหมู่บ้าน ส่วนพิธีกรรมของน้องแบงได้นิมนต์พระสงฆ์4รูปมาสวดทำพิธีเสร็จแล้วได้แบ่งอัฐิเถ้าในห่อผ้าขาวนำไปขุดหลุมฝังไว้ในป่าช้า โดยเอาต้นจำปามาปลูกไว้ด้านบนตามความเชื่อของคนในหมู่บ้านหลังจากแบ่งอัฐิเถ้าน้องแบงค์บางส่วนลงในโกศกลับมาที่บ้าน เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลครบ7วันที่บ้านของพ่อต่อด้วยทำบุญครบ100วันตามลำดับ พ่อและยายของน้องแบงค์ได้เข้าไปในห้องนอนที่ตั้งโกศบรรจุอัฐิเถ้า และรูปของน้องแบงค์พร้อมกับบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอีกแล้วให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีไปเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์หากชาติหน้ามีจริงก็ให้มาเกิดเป็นพ่อลูก และยายหลานกันอีกทุกชาติไป และมาบอกหวยรางวัลที่หนึ่งให้ยายด้วยยายจะได้มีเงินทำบุญไปให้ คุณยายพรทิพย์สังฤทธิ์เล่าว่าตนเดินทางมาอยู่กับอดีตลูกเขยเมื่อคืนนี้น้องแบงค์มาเข้าฝันตน แต่ไม่ได้พูดอะไรมีแต่ยืนส่งยิ้มให้ที่ตนตัดสินใจมาอยู่บ้านอดีตลูกเขย เพราะเขาเป็นคนนิสัยดีตนก็รักเขาเหมือนลูกหลังจากนี้ ก็จะอยู่กับอดีตลูกเขยไปจนกว่าจะหมดลมหายใจเขาก็ถามว่าถูกใจบ้านที่มาอยู่ไหมตนก็บอกว่าชอบและถูกใจเมื่อวานตนก็ดูรูปน้องแบงค์ร้องให้จนเผลอหลับพอตื่นเช้ามาตน ก็ได้ทำบุญให้และประกอบพิธีฝังอัฐิเถ้าที่ป่าช้าเมื่อวานตอนนั่งรถนำอัฐิน้องแบงค์กลับมาที่นี่ช่วงจะติดสัญญาณไฟแดงตนก็บอกน้องแบงค์ว่าขอให้เป็นไฟเขียว จะได้ถึงบ้านไวๆไฟแดงก็เป็นไฟเขียวทันที และมีกลิ่นน้ำหอมที่น้องแบงค์ชอบใช้โชยมา เพราะน้องแบงค์ตอนมีชีวิตชอบใช้น้ำหอม และจะชอบฉีดให้ยายด้วย ส่วนพ่อเขาก็จะได้กลิ่นน้ำอบและกลิ่นธูปน้องแบงค์ไปดีแล้ว เป็นไปเทวดาบนสวรรค์ตนก็บอกเขาว่าให้มาดูแลยายอีกนะ นายพันเทพสังฤทธิ์อายุ 36 ปีน้าชายน้องแบงค์เล่าว่า ในเรื่องโทรศัพท์ของน้องแบงค์ตำรวจยังไม่ได้เอาไปตรวจสอบ และยังอยู่กับตนในส่วนเรื่องเงินในบัญชีน้องแบงค์ 800,000 บาทนั้น ไม่เป็นความจริงถ้ามีน้องแบงค์ก็ต้องให้ยายไปแล้ว และในเรื่องบ้านต้องรอ คุณเอ็มเอกชาติอีก2 วันจะเดินทางมาดูสถานที่บ้านพี่เขยอีกครั้งส่วนความผูกพันตน กับพี่เขยนั้น พี่เขยเคยอาศัยอยู่บ้านตนที่กรุงเทพแกเป็นคนดี และดูแลพวกตนเป็นอย่างดีตน ก็รักเหมือนพี่ชายแท้ๆอยากบอกดวงวิญญาณน้องแบงค์ว่าไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอีก หลังจากนี้น้ากับพ่อจะดูแลยายเป็นอย่างดี ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีไปเป็นเทวดาบนสวรรค์ นายประเสริฐคันธีอายุ 58 ปีพ่อน้องแบงค์เล่าว่า เมื่อวานตนได้นำอัฐิน้องแบงค์กลับมาที่อุดรธานี ในช่วงที่ตนนั่งอยู่บนรถ และโปรยทานตนได้กลิ่นน้ำหอม และธูปโชยมาตลอดเส้นทางเมื่อเข้าตัวอำเภอบ้านผือก็ได้กลิ่นเหมือนไฟไหม้ เมื่อจอดรถดูก็ไม่มีอะไรตนคิดว่า น้องแบงค์จะสื่อสารว่าได้เดินทางกลับ มาด้วยซึ่งตนก็ได้จุดธูปบอกกล่าว แบงค์มาตลอดทางว่าได้พายาย และน้ามาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีด้วยเพราะตนได้เคยสัญญากับลูกชายที่งานศพเอาไว้ว่า จะดูแลคุณยายให้ถึงที่สุด เชื่อว่าวิญญาณของลูกชายยังเป็นห่วงคุณยายของเขาอยู่ ในส่วนเรื่องบ้านต้องรอดูคุณเอ็มก่อนและสอบถามยาย และน้าน้องเอ็มก่อนเพราะตนไม่รู้เรื่องนี้ ตนมีความผูกพันกันกับยายน้องแบงค์มาตั้งแต่ปี 2536 ถึง 2542 ตอนนั้นน้องแบงค์อายุเพียง2 ขวบก่อนแยกทางกับภรรยา แต่ก็ยังติดต่อกับลูกชายมาตลอดตนก็รักคุณยายเหมือนแม่แท้ๆ เพราะแม่ของตนก็เสียชีวิตไปแล้ว